กิจการบทที่ 7 และมหาปุโรหิตจึงถามเขาว่า จริงตามคำฟ้องนี้หรือ สเตเฟนตอบว่า พี่น้องและผู้อาวุโสทั้งหลาย โปรดฟังข้าพเจ้า พระเจ้าผู้ทรงเกียรติสิริทรงปรากฏแก่อับราฮัม บรรพบุรุษของเรา ขณะที่เขายังอยู่ในดินแดนเมโสโปเตเมีย ก่อนจะมาอาศัยในเมืองฮาราน พระเจ้าตรัสว่า จงละบ้านเมืองของเจ้าและชนชาติของเจ้าไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงแก่เจ้า ดังนั้นเขาจึงออกจากดินแดนของชาวเคเดีย ไปตั้งรกรากที่เมืองฮาราน เมื่อบิดาของเขาสิ้นชีวิตแล้ว พระเจ้าทรงส่งเขามายังดินแดนนี้ที่พวกท่านอาศัยอยู่ในปัจจุบัน พระเจ้าไม่ได้ประทานกรรมสิทธิ์ใดๆให้เขาที่นี่ แม้แต่ที่ดินเท่าฝ่าเท้า แต่พระเจ้าทรงสัญญาว่าเขากับลูกหลานของเขาจะครอบครองดินแดนนี้ ทั้งๆที่ขณะนั้นอับราฮัมยังไม่มีบุตร พระเจ้าตรัสกับเขาว่า ลูกหลานของเจ้าจะเป็นคนต่างด้าวในต่างแดน และจะตกเป็นทาสถูกกดขี่รังแก 400 ปี แต่เราจะลงโทษชนชาติที่เขาเป็นทาสรับใช้ และหลังจากนั้นเขาจะออกจากดินแดนนั้นมานมัสการเราที่นี่ และพระองค์ประทานพันธสัญญาแห่งการเข้าสุนัตให้อับราฮัม ต่อมาอับราฮัมก็ได้บุตรชื่ออิสอัค และท่านให้เข้าสุนัตเมื่ออายุ 8 วัน หลังจากนั้นอิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ และยาโคบเป็นบิดาของบรรพบุรุษทั้ง 12 นั้น เพราะบรรพบุรุษเหล่านั้นอิจฉาโยเซฟ จึงขายเขาไปเป็นทาสอยู่ที่ประเทศอียิปต์ แต่พระเจ้าสถิตกับเขา และช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์ร้อนทั้งปวง ส่งให้เขามีสติปัญญา และได้รับความดีความชอบจากฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ ถึงกับตั้งให้ครอบครองทั้งอียิปต์และราชสำนัก ต่อมาเกิดการกันดารอาหารทั่วทั้งอียิปต์และคานาอัน ทำให้เกิดความทุกข์เข็ญครั้งใหญ่ และบรรพบุรุษของเราหาอาหารไม่ได้เลย เมื่อยาโคบได้ข่าวว่าที่อียิปต์มีข้าว จึงให้เหล่าบรรพบุรุษของเราไปที่นั่นเป็นครั้งแรก พอครั้งที่สอง โยเซฟแสดงตัวต่อพี่น้อง และฟาโรห์ทรงทราบเกี่ยวกับครอบครัวของโยเซฟ หลังจากนั้นโยเซฟจึงส่งคนไปรับยาโคบ บิดาของเขา และครอบครัวของเขาทั้งหมด 75 คนมา ยาโคบจึงลงไปอยู่ประเทศอียิปต์ เขาและเหล่าบรรพบุรุษของเราได้สิ้นชีวิตที่นั่น ศพของพวกเขาถูกนำกลับมาไว้ที่สุสานที่เชเคม ซึ่งอับราฮัมได้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งซื้อจากบุตรของฮาโม เมื่อใกล้ถึงกำหนดที่พระเจ้าจะทรงให้เป็นจริงตามพระสัญญา ซึ่งทรงให้ไว้กับอับราฮัม จำนวนประชากรของเราในอียิปต์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วกษัตริย์อีกองค์หนึ่งซึ่งไม่รู้จักโยเซฟเลย ได้ขึ้นครองอียิปต์ พระองค์ทรงใช้อุบายเล่นงานชนชาติของเรา กดขี่เหล่าบรรพบุรุษของเรา บังคับให้ทิ้งทารกเกิดใหม่ของเราให้ตายไป ครั้งนั้นโมเสสเกิดมามีลักษณะพิเศษกว่าเด็กทั่วไป จึงได้รับการเลี้ยงดูในบ้านบิดาของเขาจนอายุ3 เดือน เมื่อถูกนำไปทิ้งไว้นอกบ้าน พระธิดาของฟาโรห์ก็ได้รับไปเลี้ยงดูเป็นโอรสของตน โมเสสได้รับการศึกษาในวิชาความรู้ทั้งปวงของอียิปต์ ทรงอำนาจทั้งด้านวาจาและการกระทำ เมื่อโมเสสอายุ 40 ปีก็ตัดสินใจไปเยี่ยมเยียนอิสราเอลพี่น้องร่วมชาติ เขาเห็นชาวอิสราเอลคนหนึ่งถูกชาวอียิปต์รังแก ก็เข้าไปป้องกันและแก้แค้นแทนโดยฆ่าชาวอียิปต์คนนั้น โมเสสคิดว่าพี่น้องร่วมชาติของตนจะตระหนักว่าพระเจ้าทรงใช้เขาให้มาช่วยพวกเขา แต่พวกเขาไม่ได้ตระหนักเช่นนั้น วันรุ่งขึ้นโมเสสพบชาวอิสราเอล2 คนกำลังต่อสู้กัน จึงพยายามไกล่เกลี่ยโดยกล่าวว่า เพื่อนเอ๋ย พวกท่านเป็นพี่น้องกัน มาทำร้ายกันเองทำไม แต่คนที่กำลังทำร้ายอีกคนหนึ่งอยู่กลับผลักโมเสสออกไปและกล่าวว่า ใครตั้งเจ้าเป็นเจ้านายปกครองและเป็นตุลาการตัดสินพวกเรา เจ้าอยากจะฆ่าฉันอย่างที่ฆ่าชาวอียิปต์เมื่อวานนี้หรือ เมื่อโมเสสได้ยินเช่นนั้นจึงหนีไปมีเดียน เขาตั้งรกรากที่นั่นในฐานะคนต่างด้าว และมีบุตรชาย2 คน 40 ปีผ่านไป ทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาปรากฏแก่โมเสสในพุ่มไม้ที่ลุกเป็นไฟ ในถิ่นกันดารใกล้ภูเขาซีนาย โมเสสเห็นแล้วก็อัศจรรย์ใจ ขณะเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้าว่า เราเป็นพระเจ้าของบรรพบุรุษของเจ้า พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ โมเสสกลัวจนตัวสั่น และไม่กล้าที่จะมอง แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่า จงถอดรองเท้าออก เพราะเจ้ากำลังยืนอยู่บนที่บริสุทธิ์ เราได้เห็นความทุกข์เข็ญของประชากรของเราในอียิปต์แล้ว เราได้ยินเสียงคร่ำครวญของเขา เราจึงลงมาเพื่อปลดปล่อยเขาทั้งหลายให้เป็นอิสระ มาเถิด บัดนี้เราจะส่งเจ้ากลับไปยังอียิปต์ โมเสสคนเดียวกันนี้ที่ถูกพวกเขาปฏิเสธว่า ใครตั้งเจ้าให้เป็นผู้ปกครองและเป็นตุลาการ พระเจ้าเองได้ทรงส่งเขามาเป็นผู้ปกครอง และเป็นผู้ปลดปล่อยของพวกเขา ผ่านทางทูตสวรรค์ผู้ได้ปรากฏแก่เขาในพุ่มไม้ โมเสสนำพวกเขาออกจากอียิปต์และได้ทำหมายสำคัญและปาฏิหาริย์ต่างๆในอียิปต์ที่ทะเลแดง และตลอด 40 ปีในถิ่นทุรกันดาร โมเสสคนนี้เองที่บอกชนอิสราเอลว่า พระเจ้าจะทรงส่งผู้เผยพระวจนะเช่นข้าพเจ้ามาคนหนึ่งสำหรับท่านจากหมู่ประชากรของพวกท่านเอง เขาอยู่กับชุมนุมชนในถิ่นกันดาร อยู่กับทูตสวรรค์ที่กล่าวกับเขาบนภูเขาซีนาย และอยู่กับบรรพบุรุษของเราทั้งหลาย และเขาได้รับพระวจนะอันทรงชีวิต ซึ่งสืบทอดมาถึงเรา แต่เหล่าบรรพบุรุษไม่ยอมเชื่อฟังกลับปฏิเสธเขา และมีใจปรารถนาจะกลับไปอียิปต์ พวกเขาบอกอาโรนว่า ช่วยสร้างเทพเจ้าขึ้นมานำพวกเราไป เพราะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโมเสสผู้ที่พาพวกเราออกมาจากอียิปต์ ครั้งนั้นเหล่าประชากรได้ทำเทวรูปลูกวัว พวกเขาถวายเครื่องบูชาแก่เทวรูปนั้น และเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่สิ่งที่สร้างขึ้นด้วยน้ำมือของตน แต่พระเจ้าทรงหันหลังให้พวกเขา และทรงปล่อยให้พวกเขานมัสการสิ่งต่างๆในท้องฟ้า เป็นจริงตามที่เขียนไว้ในหนังสือของบรรดาผู้เผยพระวจนะว่า พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย ตลอด 40 ปีในถิ่นกันดาร เจ้าได้ถวายเครื่องบูชาและมอบของถวายแก่เราหรือ เจ้าตั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งพระโมเลก และดวงดาวแห่งเลฟฟาน เทพเจ้าของเจ้า คือรูปเคารพต่างๆ ซึ่งเจ้าสร้างขึ้นกราบไหว้ ฉะนั้นเราจะส่งเจ้าไปเป็นเชลย ในดินแดนที่ไกลยิ่งกว่าบาบิโลน บรรพบุรุษของเรามีพลับพลาแห่งพันธสัญญาอยู่ด้วยในถิ่นกันดาร ซึ่งสร้างขึ้นตามที่พระเจ้าทรงบัญชาโมเสส ตามแบบที่โมเสสได้เห็น เมื่อได้รับพลับพลาแล้ว บรรพบุรุษของเราภายใต้การบังคับบัญชาของโยชูวา ก็นำพลับพลานั้นไปกับพวกเขา เมื่อเขายึดครองดินแดนจากชนชาติต่างๆ ที่พระเจ้าทรงขับไล่ออกไปให้พ้นหน้าพวกเขา พลับพลาคงอยู่ในดินแดน จนถึงสมัยของดาวิด ผู้เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า และดาวิดทูลขอที่จะสร้างที่ประทับถวายพระเจ้าของยาโคบ แต่เป็นโซโลมอนที่สร้างพระนิเวศถวายพระองค์ อย่างไรก็ดี องค์ผู้สูงสุดไม่ได้ประทับในนิเวศที่มนุษย์สร้างขึ้น ตามที่ผู้เผยพระวจนะกล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า สวรรค์เป็นบัลลังก์ของเรา และโลกเป็นที่วางเท้าของเรา ก็แล้วนิเวศที่เจ้าจะสร้างให้เราเป็นแบบไหนเล่า หรือที่พำนักสำหรับเราอยู่ที่ไหน มือของเราเองไม่ใช่หรือที่ได้สร้างสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ ท่านเหล่าประชากรผู้หัวแข็ง ผู้มีจิตใจและหูที่ไม่ได้เข้าสุนัต ท่านก็เป็นเหมือนบรรพบุรุษของท่าน พวกท่านต่อต้านพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ มีผู้เผยพระวจนะคนไหนบ้างที่ไม่ถูกบรรพบุรุษของท่านข่มเหง พวกเขาฆ่าแม้กระทั่งบรรดาผู้ที่พยากรณ์ถึงการเสด็จมาขององค์ผู้ชอบธรรม และบัดนี้พวกท่านได้ทรยศและประหารพระองค์ ท่านผู้ได้รับบทบัญญัติซึ่งประทานผ่านทูตสวรรค์ แต่ไม่ได้เชื่อฟังบทบัญญัตินั้น เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินเช่นนี้ก็โกรธจัด และขบเคี้ยวเคี้ยวฟันเข้าใส่สเตเฟน ฝ่ายสเตเฟนเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เงยหน้าขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ เห็นพระเกียรติสิริของพระเจ้า และเห็นพระเยซูประทับยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า เขากล่าวว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์เปิดออก และบุตรมนุษย์ประทับยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า ถึงตรงนี้พวกเขาอุดหู พร้อมกับตะโกนสุดเสียง และพากันกรูเข้าใส่สเตเฟน แล้วลากเขาออกจากกรุงและรุมขว้างก้อนหินใส่ ขณะเดียวกันเหล่าพยานผู้ปรักปรำสเตเฟน ถอดเสื้อวางไว้แทบเท้าชายหนุ่มที่ชื่อเซาโล ขณะพวกเขาเอาหินขว้างใส่นั้น สเตเฟนอธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระเยซูเจ้า ขอทรงรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ แล้วคุกเข่าลงพร้อมกับร้องว่า พระองค์เจ้าข้า ขออย่าทรงถือโทษพวกเขาเนื่องด้วยบาปนี้ แล้วเขาก็ขาดใจตาย เอเมน